ข่าวสารนี้อาจจะช็อกคุณ หนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีซิ่งหนีตำรวจพลิกโฉม เมืองแทมปาให้เหมือนเวทีเลือด เหตุการณ์ฉาวเลือดในแทมปา วันที่ เก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมืองแทมปารัฐฟลอริดาของสหรัฐอเมริกาถูกกลืนกิน โดยเหตุการณ์ที่สับสน และรุนแรงหนุ่มวัย ยี่สิบสอง ปีขับรถหนีตำรวจก่อนพลิกโฉมบาร์ บี อาร์ เอ ดี แอล อี วาย เอส ซึ่งเป็นสถานที่ยอดนิยมของชุมชนคน แอล จี บี ที คิว กลายเป็นเหตุการณ์ที่สับสน และรุนแรงทำให้สี่ชีวิตสูญเสีย และ สิบสาม คนได้รับบาดเจ็บ ตำรวจแทมปาบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นในตอนเช้าวันเสาร์ หลังจากที่เจ้าหน้าที่ตรวจสอบพบรถที่ขับขี่อย่างประมาทบนทางด่วนตำรวจ จึงพยายามสกัดหยุดแต่คนขับกลับหนีเข้าเมืองตำรวจฟลอริดาจึงใช้เทคนิคหยุดรถแต่ก็ไม่สำเร็จคนขับยังคงซิ่งต่อไปก่อนที่จะเสียหลักและพุ่งเข้าชนบาร์ ผลกระทบรุนแรงบริเวณลานของบาร์ซึ่งเต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังนั่งดื่มและสังสรรค์ถูกชนด้วยความรวดเร็วและแรงกระทบที่รุนแรงทำให้สามคนตายทันทีและอีกหนึ่งคนตายที่โรงพยาบาลผู้บาดเจ็บมีอาการหลากหลายจากสาหัสจนถึงบาดเจ็บเล็กน้อย เหตุการณ์ไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนยันว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่การก่อเหตุโดยประมาทหรือการก่อเหตุที่มุ่งเป้ากลุ่มใดแต่เป็นเพราะพฤติกรรมขับขี่อันตรายผู้ต้องหาวัย ยี่สิบสอง ปีถูกควบคุมตัวไว้ในขณะที่ตำรวจสอบสวนเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัด คำถามที่ยังคงค้างทำไมผู้ต้องหาถึงขับรถหนีตำรวจความประมาทในการขับรถมาจากไหนความคิดเห็นของคุณเกี่ยวกับเหตุการณ์นี้อย่างไรมีหลายคำถามที่ยังคงค้างอยู่และการสอบสวนก็ยังคงดำเนินอยู่เพื่อหาความจริงที่แน่ชัด ข้อมูลจาก Tampa Bay Times เอ พี